เธอวันนี้ร้อนจังเลยเนาะ
ใช่วันนี้อากาศร้อนมากเลยเธอ
เธอว่าสาเหตุมันมาจากอะไรอ่ะ
นั่นสิเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
และพี่ๆอยากรู้ไหมครับสาเหตุโลกร้อนเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
สาเหตุการเกิดภาวะโลกร้อน เป็นการสะสมของก๊าซเรือนกระจกทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์สะท้อนมายังผิวโลก ก่อนจะเกิดภัยโลกร้อน มนุษย์ได้ทำหลายอย่างที่เป็นสาเหตุในการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของโลก เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล การตัดไม้ทำลายป่า การเกษตรและปศุสัตว์ การขยายตัวของเมืองและอุตสาหกรรม ขณะเกิดภาวะโลกร้อน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในสภาพอากาศ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและมนุษย์ ตัวอย่างผลกระทบได้แก่ การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ การละลายของน้ำแข็งขั้วโลก การเปลี่ยนแปลงด้านลมฟ้าอากาศ ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ หลังเกิดภัยมนุษย์ควรจะตระหนักได้ว่าควรใช้วิถีชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเช่นนี้อีกในอนาคต
เราได้รู้สาเหตุภาวะโลกร้อนกันแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการแก้ปัญหากันดีกว่า
วิธีลดโลกร้อน ลดการใช้พลังงานจากฟอสซิล ใช้พลังงานหมุนเวียนเช่นแสงอาทิตย์ ประหยัดพลังงานเช่น ปิดไฟ ถอดปลั๊ก ลดและจัดการของเสีย เช่นถุงพลาสติก ปลูกต้นไม้และอนุรักษ์ป่าไม้ ป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า ส่งเสริมการบริโภคอย่างยั่งยืน สนับสนุนกฎหมายนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมความรู้และความตระหนัก
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต้องขอบคุณน้องซันมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้ทั้งการเกิดปัญหาภาวะโลกร้อนและวิธีการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน ต่อไปนี้เราจะได้ช่วยกัน คนละไม้คนละมือรักษาโลกเราให้น่าอยู่ขึ้นนะคะทุกคน